สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวลาวอีกแล้วครับ ตามประสาคนบ้านนอกบ่าวลาวครับผม มาเจอกันนู่นข้างหน้าพู้นรถไฟฟ้าครับ บ้านเมืองเจริญ นี่ข้างหน้าคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผมสิเดินทางมาจากดินแดง ผมสิไปชิดลมครับ ไปเพลินจิต นี่ครับ อนุสาวรีย์ชัย เลี้ยวซ้าย ผมสิไปเลี้ยวซ้าย แล้วก็สิเลี้ยวซ้ายอีกไปถนนราชเทวี หรือพญาไทนะครับ เลี้ยวซ้ายไปถนนพญาไท โอ้ย พุ่น ดูป้ายโฆษณาเขามีแต่ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล พุ่นเด้ พุ่น สวยงามครับ สถานีรถไฟฟ้า BTS หลายรถไฟฟ้าเหลือครับ ผมก็จำบ่ได้ว่าสายใดเป็น เขาเอิ้นแนวใด เขาเอิ้นแนวใดแน่ โอ้ แสงก็จ้า นี่ครับ เบิ่งบ้านเมืองเพิ่น การเจริญ เจริญทั้งวัตถุ เจริญทั้งทุกอย่างทุกแนวครับ หลายแบบ ทุกอย่างรอบตัว ต้องเจริญไปพร้อมๆ กับบุคคลครับ การขับขี่รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ บ่มีบีบแตรครับ เบิ่งป้ายโฆษณาเพิ่น มีโฆษณา มีบอกเส้นทางว่าหม่องใดรถติด รถบ่ติด ไปฮอดพุ้นจักนาที นี่เขาสิมีบอกนาที นาที เลี้ยวขวา 5 นาที ตรงไป 12 นาที ฮอดไส ฮอดไส โอ้ ติดคักขนาดพี่น้อง นี่มาแยกพญาไทครับ บนนั่นก็คือแล่นไปทางพระราม 9 ได้ทางซ้าย ทางขวาก็แล่นไปทางพุ้นละ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ผมก็จำบ่ได้เนาะ ละทางพระราม 6 ก็ได้ ไปทางหลานหลวงพุ้นละ อันนี้ผมตรงมา แล้วผมสิเลี้ยวซ้ายครับ ตรงนี้คือสถานีรถไฟฟ้า BTS พญาไท นี่ก็คือทางรถไฟ รถไฟปกติครับ รถไฟราง โอ้ แสงแดดกระทบกับกระจกเนาะ มันสะท้อนเนาะพี่น้องเอ้ย นี่คือ การเดินทางของผมที่ได้มาเจอ บนถนนประเทศไทยเมืองไทย มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งวัตถุแล้วก็บุคคลก็แบบพัฒนาครับ เป็นการอิหยังเนาะผมก็เว้าบ่ถือคือกัน มีระเบียบเรียบร้อยครับคนไทย บ่ได้ยินเสียงแตรบีบคือเวียดนามเด้ นี่ก็บ่ได้ยินเสียงแตรเด้อครับตั้งแต่ขี่มานี่ ก็ส่วน หน่อยก็คันบ่จำเป็นอีหลีเขาสิบ่บีบแตรครับ ข้างหน้าตึกสูง มื้อนี้ฟ้าครึมๆครับพี่น้อง เบิ่งทรงคือฝนสิตกหนาว อากาศเย็นๆนะเด้อ ต่างจังหวัด นี่ก็รถไฟฟ้าเด้รถเมล์ไฟฟ้าเด้พี่น้อง เมล์ไฟฟ้า เทิงก็เป็นรถ BTS ไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้า BTS นี่มอไซค์เขาก็ นี่ครับซอกแซกได้ครับ ถนนกว้างขวาง นี่ก็รถไฟฟ้ารถเมล์ไฟฟ้าอีก แล้วครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับเขาต่อแถวกัน บ่ได้ยากก็แล่นไปมา ไปสิไปสิมานี่บ่ได้ยากคือ อยู่ทางเวียดนามเลยครับ นี่ครับต่อแถวกันเป็นระเบียบ โอ้ยนี่นะครับเพิ่นว่า ต้องแบบ พัฒนาครับ เป็นการจิตสำนึกครับมีจิตสำนึก หรือผมสิเลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวซ้ายไปถนนเพชรบุรี ถนนเพชรบุรีแล้วก็ตรงไปแล้วไปเลี้ยวขวาเข้าชิดลมครับ ถนนบ้านเมืองสะอาดครับ สะอาดตาสะอาดสะอ้าน บ่มีเหงื่อครับบ่มีขี้เหงื่อ ตึกราบ้านช่องครับ ป้ายโฆษณาเป็นทุกมื้อนี้เป็น LED หมดแล้ว พูนขนาดอยู่เทิงตึกก็ยังมีจอ LED บักใหญ่เลย นี่เขาเอิ้นแยกประตูน้ำพี่น้องเลี้ยวซ้ายไปก็เป็น ตึกใบหยก ไปราชปรารภ แต่ว่าเฮาบ่เลี้ยวเฮาสิตรงไปครับ สวยงามอีหลีพุ่น ตึก มีตึกรูปแบบใหม่ๆครับสร้าง ทางขวามือนี่เห็นจอแมบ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 อยู่หั่นก็เป็นแพลทินัมครับ ขวามือ เดี๋ยวเราสิขึ้นสะพาน แพลทินัมประตูน้ำนี่ขวามือ เดินทางต่อไปพี่น้อง สลิบอกทาง นี่ เห็นบ่สะพานลอยเขาเห็นบ่นี่งามบ่ นี่ครับเดินทางต่อ ขึ้นสะพานครับ ตึกราบ้านช่องเขาเจ้า จอ LED มีโทรภาพบ้านเฮาเอิ้นโทรภาพ นี่แหละครับเมืองหลวง ถือว่าโชคดีหลายเป็นบุญตาที่ได้เห็นครับ เป็นบุญตาที่ได้เจอได้เห็นประเทศไทย เราสิเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาครับถนนชิดลม ถนนชิดลมเลี้ยวขวา ตรงนี้เพิ่นบ่มีไฟแดงเด้อเพิ่นเขาสิปิดให้เป็นเลี้ยว ขวาแล้วเขามาเล่นขวานี่บังคับเลี้ยวขวาอย่างเดียวครับ ตรงบ่ได้ โอ้ย ตึกเนี่ย มีแต่คอนโดมีแต่ตึก สำนักงานคอนโด นี่ก็คือใจกลางเมือง อีกแห่งหนึ่งครับของเมืองกรุงเทพ อ๋อเดี๋ยวผมจะชิดซ้าย จะเลี้ยวซ้าย ไปถนนเพลินจิตนี่คือถนนชิดลม บรรยากาศงามๆพี่น้องตึกราบ้านช่อง ข้างหน้านั่นก็เป็น BTS มีสกายวอล์กเดินข้างล่างข้างบนเป็น BTS ครับสถานเป็นรถไฟฟ้า BTS อลังการ เนาะ BTS สกายวอล์กนำข้างล่าง ข้างบนน่ะเป็นรางรถไฟฟ้า BTS ครับ ติดไฟแดงอยู่ เดี๋ยวบ่าวลาวสิเลี้ยวซ้าย รถเมล์สีส้มไปแล้ว เลี้ยวขวาก็ไปทางสยามครับ ตรงไปก็เป็นพระราม 4 ออกพระราม 4 พุ้นได้ นี่เฮาเลี้ยวซ้าย อันนี้คือถนนเพลินจิตครับ สุขุมวิทเพลินจิต นี่ครับ เฮาสิเลี้ยวซ้ายเนาะ เลี้ยวซ้ายเข้าเพลินจิต เป็นเมืองที่เจริญ มันแปลกหูแปลกตาจากบ้านเฮาเคยเห็นนะ มีแต่ป่าแต่ดง มาเจอสิ่งก่อสร้าง เมืองที่รุ่งเรืองเจริญ มันก็มีความแบบตื่นตาตื่นใจพี่น้องครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ แค่มาให้เบิ่งเส้นทางเล็กๆน้อยๆเนาะ ในใจกลางเมือง ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ สบายดี